สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หมาน้อยธรรมดาก็จะพามาทำที่วางอ่านหนังสือจากไม้แขวนผ้าครับ วิธีการทำขั้นแรกนำไม้แขวนผ้ามาดัดครับให้ได้รูปร่างลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นก็นำไม้แขวนผ้าส่วนบนอ้อมผ่านมาเกาะไว้แบบนี้ครับ ตามคลิปวิดีโอครับ จากนั้นนำคีมมาดัดทั้งสองด้านครับซ้ายขวาครับขึ้นไปด้านละประมาณ2เซนครับตามคลิปวิดีโอ แล้วก็ดัดไม้แขวนผ้าส่วนหลังครับให้ได้มุมฉาก 90 องศาครับทั้งสองด้านเลยครับซ้ายขวาครับตามคลิปครับ คอเกลียวด้านหลังก็จะดัดเป็นรูปตัว V ครับเพื่อรองรับสันหนังสือครับ ดัดตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ stop หยุดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็นำหนังสือมาวางครับ ถ้าเล่มเล็กเล่มใหญ่ก็ดัดให้ได้ตามขนาดนะครับ ก้านตัว V ด้านหลังที่รองรับสันหนังสือก็จะเป็นตัวปรับองศาด้วยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเก็บรายละเอียดดัดให้ได้มุมได้ฉากครับ เสร็จเรียบร้อยครับที่วางอ่านหนังสือครับไม่เมื่อยมือแล้วก็ไม่ง้อที่ขั้นหนังสือด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ